และ นี่นะครับก็เป็นตัวเอกของเรื่องอีกคนนึง อ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับ โอเคมาแล้ว
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ฝนค่ะ
โอเควันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะคืองานแถลงข่าว I Hate You I Love You ค่ะขณะนี้กำลังทำผมอยู่กับช่างผมมือหนึ่งของประเทศไทย
พี่เป๊ะนะครับ
เย้
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ค่ะ อยู่ที่เซนนะคะ คือข้างนอกเนี่ยมี standee มีพี่ๆนักข่าวแล้วก็ทีมงานรออยู่แล้ว ส่วนพวกเราก็กำลังแต่งหน้าทำผมของฝน ผมน่าจะใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือไปเปลี่ยนชุดค่ะ
โอเคเรารู้สึกไงกับงานวันนี้บ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า คือ มันมีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แล้วก็กดดันอยู่ในตัวค่ะ
เราเห็นว่ามีแบบ standee ของแต่ละคนด้วยวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ จริงๆแล้วมันยังไม่ปล่อย Official แต่ว่าคนที่มางานเนี่ยก็จะได้ดูแล้ว แล้วพวกเราก็เพิ่งเห็นรูปตัวเองเป็นครั้งแรกก็ OMG มากๆเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ